ถนนมันพังหมด ถนนมันพังหมด เนี่ยเดี๋ยวถมดินไปถึงตรงนู้นนะอีต้นตรงนี้จะสวยเลย เอาไว้นะไม่รู้ว่ามีรุกขเทวดาอยู่หรือเปล่านะคะถ้ามีรุกขเทวดาก็ต้อง อวยพรนะคะให้ดิฉันแบบร่ำรวยร่ำรวยมากขึ้นดิฉันจะได้มีเงินมาพัฒนาที่นี่นะคะทุกคนคิดว่ามีไหม คิดว่าต้นไม้นี้จะมีรุกขเทวดาอยู่ไหมดิฉันอุตส่าห์ เอาท่านไว้นะวิมานหลังอื่นดิฉันโค่นหมดนะดิฉันเหลือให้ท่านหลังหนึ่งนะ ฉะนั้นท่านต้อง <laughs> ฉะนั้นท่านต้อง ช่วยส่งเสริมให้ดิฉันแบบหาทำมาหากินร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ท่านต้อง support ให้ดิฉัน ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยมากขึ้นทำมาหากินสุจริตร่ำรวยร่ำรวยอุ้ย ลมพัดเลย ลมพัดเลยอ่ะพอพูดเรื่องนี้อ่ะ แสดงว่าต้องมีรุกขเทวดาอยู่ ดิฉันอุตส่าห์เอาท่านไว้เพราะว่าท่านงามมาก นะคะ วิมานหลังอื่นดิฉันโค่นไปหมดแล้วนะเหลือท่านต้นเดียวเลยนะเพราะว่าท่านดูงาม ดูอยู่ตรงกลางดูงดงาม นะ ฉะนั้นท่านต้องช่วยให้ดิฉัน ร่ำรวยร่ำรวยในทางสุจริต มีเงินทองเยอะๆเยอะๆฉันจะได้พัฒนาตรงนี้ นะ <laughs> ดิฉันอุตส่าห์เอาท่านไว้นะถ้าท่านไม่ช่วยดิฉันดิฉันจะเอาท่านออกนะ นะคะ <laughs> ท่านต้องช่วยดิฉันนะถ้าท่านไม่ช่วยดิฉันดิฉันจะเอาท่านออกนะ นะ <laughs> ไม่สวย ไม่ใช่ทุกคนถ้าไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรอ่ะนะ ดูฝ่ามันฝ่าเขาจะโตได้ต้นขนาดนี้แล้วงามมากเนี่ยเห็นเปล่า เขาต้นเขางามเพราะมีพุ่มมีอะไรเอาไว้หลบร้อนหลบอะไร เสียดายถ้าไปโค่นออก ต้นหมากเม่าเขาซื้อกันหลายหมื่นนะถ้าต้นขนาดเนี้ยต้นใหญ่ขนาดเนี้ยหลายหมื่นนะไม้ล้อมอ่ะ หลายหมื่นนะ จริงถ้าคุณไปซื้อหลายหมื่นนะต้นเนี้ยถ้าคุณลอง ไปที่สวนไม้ล้อมดิแล้วบอกว่าขอแมงเม่า ต้นหมากเม่าเนี่ยประมาณเนี้ย ต้นใหญ่ขนาดนี้ที่เขาล้อมขายกันอะ หลายบาทนะบอกให้หลายหมื่นนะต้นเนี้ย ท่านต้องช่วยดิฉัน <laughs> ท่านต้องช่วยดิฉันนะ ดิฉันอุตส่าห์เอาท่านไว้แล้วท่านต้องช่วยดิฉันนะ ใช่หมากเม่าค่ะหมากเม่าต้นหมากเม่าสวยไงก็เลยเอาไว้เนี่ย มันสวยไง มันสวยอะ เนี่ยเปล่า เนี่ยเปล่า เดี๋ยวให้ปากรสีมา เดี๋ยวให้ปากรสี มาดูค่ะปากรสีเขามีเซนส์นะวันนั้นนางนั่งไหว้ต้นไอเนี้ยต้นพยอมดิฉันนะนางบอกว่า ต้นนี้มีเทวดานางบอก <laughs> แล้วนางก็ไปไหว้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ นางก็ไปนั่งยองๆแล้วนางก็ไปไหว้ <laughs> ฟอร์ดมันมีเซนส์นะฟอร์ดมันมีเซนส์ มันไปไหว้ต้นหมากเม่า <laughs> เนี่ยเดี๋ยวถมดินแล้วท่านจะเด่นเลยนะเนี่ยถมเนี่ยท่านจะดูแบบเป็นต้นไม้ต้นเดียวที่อยู่เด่นเลยอะเด่นสง่าอยู่กลางที่เลยนะ ท่านคิดดีๆนะท่านต้องช่วยดิฉันนะคะ นะคะ จบ ขู่เทวดาแล้วหนึ่ง ท่านต้องช่วยดิฉันนะคะ เนี่ยตอนยังไม่ถมนะมันดูแคบนะทุกคนแต่พอถมแล้วมันกว้างกว้าง แต่พอถมดินถมอะไรแล้วมันดูกว้างนะดูกว้างขวาง เนี่ยพอถมดินถมอะไรแล้วดูกว้างสวยงาม ใช่แล้วเดี๋ยวบ้านเสร็จอะยิ่งสวยเลยเราจะไม่ ปลูกอะไรบังตัวบ้านเราจะให้คนมอง จากทางด้านข้างเนี่ยเวลาขับรถมาเห็นบ้านเรา สวยเด่น เดี๋ยวทุกคนรอก่อนนี่มันยังไม่ได้ถมตรงนี้เนี่ยต้นอันนี้ไม่ไว้นะแล้วเดี๋ยวถมจะเห็นแบบที่แบบสวยเต็มเลย ตอนนี้มันยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณจะเห็นว่ามันจะสวยกว่านี้อีกเยอะ มันจะสวยกว่านี้อีกเยอะ รอดูแล้วกัน นี่ เดี๋ยวคุณจะเห็นความสวยของตัวบ้านดิฉัน ถมหมดค่ะถมไปยาวนู่นแหละถมไปจนตรงสุดที่เลย จะถมไปจนสุดที่เลย สายไฟไปทำเรื่องแล้ว เสาไฟไปทำเรื่องแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาย้ายเสียตังค์อีกเท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้จ่ายไป 5,000 กว่าบาทแล้วทำดำเนินเรื่อง หมดไป 5,000 กว่าบาทแล้ว กว้างนะ กว้าง ของดิฉันน่ะหน้าแคบ ท้ายกว้างอันนี้หน้ากว้างท้ายแคบมันก็สลับกันนะเนาะ มันก็สลับกันมันก็สลับกัน สลับกันไป หน้ากว้างท้ายแคบท้ายแคบหน้ากว้าง สมัยก่อนโอ้ยเป็นป่า แถวเนี้ยเป็นป่า ขายให้ใครยังไม่มีใครอยากซื้อเลยที่ตรงเนี้ยสมัยก่อนนะมันเป็นเขาเป็นป่าดินก็เป็นดินลูกรัง ไม่ค่อยมีใครอยากมานะตอนกลางคืนไฟฟ้าก็ไม่มี ไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี สมัยก่อน มันไม่ได้ดูน่าอยู่แบบนี้ แถวนี้ ขายให้ใครแทบจะไม่มีใครซื้อ เมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว เนี่ยเขาขาย150,000เอง เนี่ยที่ตรงเนี้ย3 ไร่กว่าเนี่ยเมื่อ20 ปีที่แล้วอะ เขาซื้อไว้150,000เขาซื้อไว้150,000ค่ะ เขาซื้อไว้150,000โอ้ยลมเย็น ลมเย็นลมเย็น ลมเย็นลมเย็น ที่จันทบุรีค่ะ ไม่รู้อะทุกคน2 เสา ก็ต้องจ่าย กี่บาทก็ต้องจ่ายค่ะค่าย้ายเสาอะเพราะว่ามันจำเป็น เพราะเดี๋ยวเราทำกำแพงมันไม่สวยมันเสามันอยู่หน้าบ้านพอดีพอดีเลยเอาไว้ไม่ได้ค่ะ ต้องย้ายไป ต้องย้าย ไอ้กิจกลับไปแล้ววะ
ตรงข้ามบ้าน
ไปไล่กิจเอก
หนูไม่ได้ไล่พี่กิตแบบหนูบอกพี่กิตพี่กิตเตะเปรี้ยวอ่ะพี่กิตก็บอกโอ้ แล้วก็เขาก็บอกกลับแล้ว
<laughs> ไอ้มามึงต้องเล่นคนเดียวคนอย่างมึงเนี่ย
บอกกลับแล้วกลับไปเลยเขาบอก
มึงต้องอยู่คนเดียวมึงอยู่กับใครไม่ได้ มึงเป็นคนที่ต้องอยู่คนเดียวเท่านั้น อยู่กับยายแอดแหละได้
น้องไปแยกดีกว่า
อยู่กับคนอื่นไม่ได้อะมึง ไปนอนกับแมวเลยนอนกับไอ้ถุงเงินเลยมึง โอ้ย
รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเดี๋ยวหนูขี่เอง
โอ้ย
เอาที่หนูขี่ได้นะ แล้วก็แยกนั่งได้ด้วย
ใช่ค่ะ150,000เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้ว150,000เขาขายแค่150,000เองแต่ดิฉันซื้อต่อเขา3.5 ล้าน เห็นไหมที่ดินน่ะ ทองที่ดินน่ะถ้ามีเงินซื้อไว้ได้เลยค่ะไม่มีลงหรอกที่ดินน่ะ ยิ่งซื้อแล้วปรับที่สวยๆทำที่ดีๆมีมูลค่ามันมีแต่เพิ่มขึ้น นะซื้อที่ดินซื้อทองเก็บไว้ได้เลย มีแต่ได้กำไร แต่ทองก็ต้องรอนานหน่อยนะถ้าจะเก็งกำไรซื้อทองเก็งกำไรอะต้องซื้อแบบซื้อเก็บซื้อดองเลย ถ้าในระยะสั้นน่ะมันไม่เห็นกำไรหรอกทองอ่ะ ต้องสัก2 ปีอย่างเงี้ยค่ะเห็นออกดอกออกผล แต่ถ้าซื้อแบบคิดว่าป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บมันไม่ได้หรอกมันไม่ได้หรอก ใช่ซื้อที่ถ้ามีตังก็ซื้อที่ได้ค่ะแล้วก็แบ่งเดี๋ยวนี้เขาทำอสังหาเขาก็แบ่งนะ เนี่ยเหมือนดิฉันทำเนี่ยสมมตินะถ้าดิฉันแบบเป็นคนคิดแบบทำอสังหา ดิฉันแบบถมที่ทำอันนี้ได้เลย ทำบ้านเช่า เนี่ยทำบ้านเช่าได้เลย ที่กว้างทำได้สบายสบายเลยเป็นบ้านเช่า ให้คนมาเช่า มานอน ทำบ้านเช่า สบายสบายแต่ไม่ทำค่ะเพราะมันจะวุ่นวาย <laughs> ไม่อยากให้ใครมาอยู่แถวนี้ ไม่อยากให้ใครมาอยู่ใกล้มันวุ่นวาย ปัญหาเยอะ ใช่ถ้าบ้านเช่าต้องไปทำไกลๆบ้านเรา ทำใกล้บ้านไม่ได้ค่ะวุ่นวาย ต้องไปทำให้มันต้องซื้อที่อีกแปลงหนึ่งอ่ะ ให้มันอยู่ไกลหน่อยแล้วก็ไปทำ ใช่เพราะบ้านเช่าพอมีคนมาอยู่แล้วคนอยู่เยอะมันวุ่นวาย มันวุ่นวายยิ่งเราเป็นคนไม่ชอบเสียงดังไม่ชอบอะไรเงี้ยมันไม่ได้ ต้องไปซื้อแล้วก็ ซื้อที่อีกแปลงหนึ่งแล้วก็ไปทำ มีคนบอกเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้คนมากเรื่องมาก เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวอะไรโอ๊ย วุ่นวายไม่เอาร้อยพ่อพันแม่ ต้นอะไรครับต้นไหนอะ ต้นไหนคะต้นใหญ่อะเหรอ ต้นไหนที่ถามว่าต้นอะไรต้นไหนคะ นี่ โอ้อยู่วัดไม่ใช่เงียบนะคะหล่อนเข้าใจผิดแล้วค่ะวัดนี่โคตรวุ่นวาย วัดไม่เงียบหรอก ดูวัดม่วงเป็นตัวอย่างสิคุณดูวัดม่วงเป็นตัวอย่างคุณคิดว่าอยู่วัดสงบเหรอ ดูวัดม่วงสิถ้าวัดไหนนะยิ่งไม่ใช่พระที่ไม่มีการศึกษาไม่มีความละอายไม่รู้หลักอาจาระไม่เคารพครูบาอาจารย์ไม่เคารพตามลำดับพรรษานะโอ้โห จะบอกให้ดูดิพอมันทะเลาะกันมันเรียกกันมึงไอ้ไอ้กูกูยิ่งกว่าชาวบ้านอีก ไม่เห็นเหรอพอมันทะเลาะกันนะแฉกันนะ ดูวัดม่วงดิมันแฉกันนะ เรียกกันมึงกูไอ้เอมึงกูโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่ไหวไม่เอาไม่เอาอยู่แบบนี้ดีกว่า อยู่แบบนี้ดีกว่า แต่ถ้ามืดก็มียุงเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว อันนี้ต้นทองกวาว ทองกวาว อันนี้ต้นโมกค่ะ โมกกับทองกวาว สองต้น ซื้อมาทั้งหมด5ต้น เป็นไม้ใหญ่เลยซื้อมาลงไว้ ไปกินข้าวเย็นดีกว่า ไม่น่าจะมีอะไรกินแต่ให้ตะซื้อผลไม้มาไม่รู้ว่ามันซื้ออะไรมา ไปยัง
กำลังกลับนะคะ
ไปเอากระเป๋าโน่นกระเป๋าป้ามา อะไร
หากัดอะไรไม่รู้
หมากัดอะไรอ่ะ ฮะ
กระเป๋าคนตื่นทำเดี๋ยวแยกเดินนะคะเจอกับหนู
เดินไปเลยออกกำลัง